ค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูน่าทานมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับครัวแม่เก๋อีกแล้วนะคะวันนี้วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนูแกงหน่อไม้ดองใส่ซี่โครงหมูอ่อน สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหน่อไม้ดองค่ะแล้วก็กระดูกหมู แล้วก็หอมแดงพริกแห้งข่าตะไคร้แล้วก็ ใบแมงลักค่ะ เดี๋ยวเรามาล้างหน่อไม้ดองก่อนนะคะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็นำไปต้มค่ะ เราก็ได้หน่อไม้ดองแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต้มหน่อไม้ดองนะคะต้มให้จืดก่อนแล้วค่อยล้างทำความสะอาดค่อยนำไปแกงค่ะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบแมงลักกันนะคะเด็ดเอาแต่ใบค่ะ โขลกพริกกันนะคะใส่พริกลงไปแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้กับข่าลงไปค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ เราก็ใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะคะโขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะเราก็ได้พริกแกงแล้วค่ะเราจะไปแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะใส่กระดูกหมูที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ ผงชูรสหนึ่งช้อน ปลาสองช้อนค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดที่เราหั่นไว้ค่ะ แล้วก็พริกแกงค่ะที่เราโขลกไว้ค่ะ น้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้านี่สามช้อนค่ะ แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะนิดนึงค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟค่ะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเปิด ไฟให้แรงแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเคี่ยวกระดูกหมูนี่ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่ากระดูกหมูนี่จะสุกค่ะ ค่ะถ้าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำด้วยนะคะเติมด้วยนิดนึงค่ะ แล้วเราก็นำหน่อไม้ดองที่เราเตรียมไว้ค่ะลงไปด้วยค่ะ ลงไปเคี่ยวด้วยกันกับกระดูกหมูเลยค่ะ เราจะเคี่ยวกระดูกหมูกับหน่อไม้ดองด้วยกันค่ะ ถ้าน้ำแห้งเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำได้นะคะ ค่ะชิมให้ได้รสนะคะ ค่ะแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้แกงหน่อไม้ดองใส่กระดูกหมูอ่อน ที่หอมน่าทานที่ทำง่ายๆแต่ได้ความอร่อยค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดปุ่มติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ